พี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกัน อยากอยู่บ่นี่ พี่น้องเจ้าว่ามื้อนี้ข่อยใส่ชุดแปลกๆบ่ ชุดนอนเด้นี่ชุดนอน
ลมเอ้
พุ่นน่ะ
ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา
พัดห่วงเขา
ลม
ลมเหนือพัดมาเบาๆ
แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากกามา
พี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้องแต่แซ่บอยู่พุ่นน่ะ ตำบักหุ่ง ยามแรงยามแรง ผักกาดพี่น้อง สุดนอนพี่น้อง สุดนอน ชุดนอนชุดนอน oversize ได้หนึ่ง oversize ผู้ใดสนใจมาซื้อเลยได้พี่น้องเด้อ ชุดละ79 บาท มีหลายครับมีหลาย มีหลายสี พิกัดบ้านสีสุขสำราญ มาเอาเองมาเอาเองไม่ได้เสียค่าส่งนะครับ คันให้คอยส่งให้มีค่าส่งเด้อพี่น้องเด้อ พาดีพี่น้องพาดี ใส่ได้ทุก ไซส์ XXL ใส่ได้ทุกคน แบ๊วๆเนาะใส่กับแบ๊วอยู่ตัว ไปว่า ผักกาดพี่น้อง ข้าวมีไง ปูปลาร้าพี่น้อง หาดน้ำค้าง สีสวย ขาว ผ่าดีพี่น้อง เขาขายอัน ตัวละ100คน มาเอาอยู่บ้านให้79 บาท F เลยนะครับใครสนใจ F เลย ขึ้นกล้องมาจะว่า กับสูตรหมูเศร้าขึ้นกล้องเลยเนี่ย เลือดเลือดนอเลือดเลือด แสงธรรมชาติพี่น้อง นาเฮียน ขายของ พี่น้องง่ายขอยกินข้าว ย่าขอยกินมุมเถอะ ย่าเขากำยังแน่
หมกปลาตำบักหุ่งลวกผัก
โอ้ยแสบเบิดแสบพี่น้องเบิดหรอ หมกปลาก็มี
เอาเข่า
บ่กินได้แต่มะฮุงละ พี่น้องหมกปลาหน่อไม้ แล้วแต่แสงพี่น้องมุมแสง อันนี้แสงเขาด้านท่านานาดำ แสงบ่เขา พี่น้อง เฮ้ยตุยเขาไปแล้วข้ามยังไง มาให้บอกไม่จะว่า หน่อไม้ หน่อยังวะ หน่ออะไร หน่ออะไรหวาน ผักบุ้งพี่น้อง ลาวใส่ไปเลย ลาวใส่ไปเลย ใครสนใจอัน เสียข่อยกระทักแชทมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ โกโก้รัฐกรอีหยังวะรัฐกรผ่านวงคือเฟซข่อย <laughs> เพชร นี่ครับ ตำบักหุ่งยามแลงพี่น้อง ยั่วๆ อีสานบ้านเฮา อีสานบ้านเฮา มีหยังกะจังหมอลำเนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บ ทักแชทมาเลยพี่น้องเลยส่งสีให้เบิ่งสีมีหลายสี มึงจะเบิ่งสีไหนมึงจะทักแชทเข้ามาเลย เบิ่งหลับพี่น้อง เอาพี่น้อง พ่อหอมปากหอมคอ มื้ออื่นเขาสิพาพี่น้องมาเห็นอย่างพี่น้องถ้าติดตามรอติดตามชม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ